สปาตาเป็นขั้นตอนหนึ่งนะคะในการดูแลตาแห้งที่เกิดจากต่อมไขมันที่ขอบเปลือกตามีการอุดตันนะคะ ต่อมไขมันเนี่ยค่ะจะอยู่ตรงขอบเปลือกตาของเราทั้งเปลือกตาบนและก็เปลือกตาล่างนะคะ มีอยู่ประมาณสัก 30-40 ต่อมนะคะ เรียงต่อกันนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการผลิตไขมันขึ้นมาเป็นส่วนประกอบของน้ำตานะคะ เพื่อให้น้ำตาเราเคลือบผิวดวงตาได้นานนะคะ เราก็จะมองเห็นคุณภาพการมองเห็นที่ดีนะคะ ซึ่งสปาตานะคะจะเป็นขั้นตอนของการดูแลวงจรการขับไขมันของต่อมไขมันนี้ให้ออกมาเป็นปกตินะคะ จะประกอบไปด้วยการทำความสะอาดขอบเปลือกตานะคะ แล้วก็เป็นการรีดไขมันนะคะ ออกจากต่อมไขมันที่เปลือกตาหลังจากที่เราได้ทำการประคบอุ่นนะคะ ที่เปลือกตาแล้ว การทำสปาตานะคะจะใช้เวลาคนละประมาณ 30 นาทีนะคะ โดยขั้นตอนของการทำสปาตานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ถ้าคนไข้เขาแต่งหน้ามานะคะ เราก็จะให้ทำความสะอาดใบหน้านะคะ แล้วก็รอบดวงตาก่อนนะคะ จากนั้นก็จะมีการประคบอุ่นนะคะ โดยใช้อุณหภูมิประมาณสัก 40-45 องศาเซลเซียสนะคะ ประคบไว้ประมาณ 10-15 นาทีก่อน เพื่อให้ไขมันตรงต่อมไขมันที่เปลือกตานั้นนิ่มตัวลง หลังจากนั้นก็จะมีการหยอดยาชานะคะ แล้วก็มีการกดรีดเอาไขมันออกมาจากต่อมไขมันทีละต่อมนะคะ โดยการใช้แท่งแก้วปลายมนแล้วก็สำลี sterile นะคะ ในการรีดไขมันให้ออกมา หลังจากนั้นก็จะมีการทำความสะอาดด้วยโฟมฟอกเปลือกตาโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะมีการหยอดยาฆ่าเชื้อแล้วก็น้ำตาเทียมนะคะ หลังทำคนไข้ก็จะรู้สึกสบายตาขึ้นนะคะ รู้สึกว่าตาชุ่มชื้นแล้วก็มองโลกสดใสขึ้นค่ะ ใครบ้างที่เหมาะสมในการทำสปาตานะคะ ก็แนะนำในกลุ่มคนที่มีอาการภาวะตาแห้งนะคะทำงานคอมพิวเตอร์อ่านหนังสือมีอาการแพ้แสงนะคะ หรือกลุ่มคนที่ใส่คอนแทคเลนส์มานาน พวกนี้ก็จะมีภาวะตาแห้งร่วมด้วยนะคะ การทำสปาตาจะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะคะ มองและใช้สายตาได้อย่างชัดแล้วก็ได้นานขึ้น และในกลุ่มที่มีเปลือกตาอักเสบบ่อยครั้งนะคะ ชอบคันขอบเปลือกตา หรือว่ามีตากุ้งยิงบ่อยครั้ง หรือในคนที่แต่งหน้ามีพวกเครื่องสำอางนะคะ ไปอุดตันที่ขอบเปลือกตาทำให้เรามีตาอักเสบบ่อยครั้ง พวกนี้ก็สามารถมาทำสปาตาได้นะคะ เพราะว่าเป็นการที่ทำความสะอาดขอบเปลือกตานะคะ แล้วก็เป็นการกดนวดให้ไขมันที่อุดตันตรงขอบเปลือกตานั้นออกมานะคะ ก็จะลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในอนาคตได้ค่ะข้อดีของสปาตานะคะ ก็เป็นการทำความสะอาดขอบเปลือกตานะคะ เป็นการกำจัดสิ่งที่อุดตันนะคะ บริเวณขอบเปลือกตานะคะ เป็นการที่ช่วยกระตุ้นนะคะ ให้ต่อมไขมันนะคะทำงานดีขึ้นนะคะ เพราะว่าเราจะใช้การประคบอุ่น แล้วก็กดรีดไขมันที่อยู่ในต่อมออกมานะคะทำให้การสร้างหรือวงจรการขับไขมันของต่อมไขมันทำงานได้ดีขึ้นนะคะ คนไข้ก็จะรู้สึกว่าน้ำตาเราค่ะเกาะติดตาได้นาน แล้วก็คุณภาพการมองเห็นเราก็จะดีนะคะ รวมถึงเราจะช่วยในเรื่องของลดความเสี่ยงต่อการเกิดเปลือกตาอักเสบนะคะ หรือว่าตัวตากุ้งยิงที่เป็นหายๆได้ด้วยค่ะ ในการทำนะคะเราจะมีการเว้นช่วงนะคะประมาณ 1-4 สัปดาห์นะคะขึ้นกับภาวะตาแห้งของคนไข้แล้วก็ขึ้นกับภาวะอุดตันของต่อมไขมันที่เปลือกตานะคะโดยถ้ามีอาการเป็นเยอะนะคะก็อาจจะนัดทำทุกอาทิตย์ก่อนจนอาการดีขึ้นแล้วก็จะค่อยๆปรับห่างขึ้นไปทุก2สัปดาห์หรือทุก4สัปดาห์ได้นะคะ ค่ะในการทำสปาตานะคะมีข้อจำกัดไหมนะคะถ้าคนไข้นะคะมีอาการเปลือกตาอักเสบอยู่นะคะเช่นตอนนี้กำลังเป็นตากุ้งยิงนะคะอาจจะต้องทำการรักษานะคะ ทานยาไปก่อนนะคะแล้วว่าถ้ามีความจำเป็นต้องเจาะระบายหนองของตากุ้งยิงให้ทำไปก่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำตอนที่เปลือกตาเรายังมีความเจ็บอยู่อะค่ะตอนที่มีการกดรีดอาจจะรู้สึกเจ็บบ้างนะคะหลังจากที่การติดเชื้อเราดีขึ้นแล้วอะค่ะเราก็จะแนะนำในเรื่องของการมารับการรักษาหรือว่าถ้าเกิดว่าคนไข้มีตาแดงเยื่อบุตาอักเสบหรือว่ามีกระจกตาที่มีอักเสบติดเชื้อเราอาจจะรักษาก่อนนะคะให้หายการติดเชื้อก่อนแล้วก็ค่อยทำสปาตาเพื่อป้องกันลดการอักเสบติดเชื้อในอนาคตได้ค่ะ ค่ะในชีวิตประจำวันนะคะในกลุ่มทุกอาชีพนะคะก็จะมีภาวะกลุ่มตาแห้งได้นะคะนักเรียนก็จะมีการใช้สายตากับการอ่านหนังสือหรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะหรือแม้กระทั่งกลุ่มงานออฟฟิศนะคะถ้าเกิดทำงานแล้วมีอาการรู้สึกไม่สบายตานะคะมีอาการตาแห้งได้บ่อยนะคะกลุ่มนี้ก็สามารถเข้ามาทำสปาตากันได้นะคะ ในกลุ่มของทำเลสิกอะค่ะก็จะพบภาวะตาแห้งได้บ่อยเลยนะการที่เราทำสปาตานะคะจะทำให้อาการตาแห้งเราดีขึ้นนะคะทำให้ไขมันออกมาเคลือบผิวตาเรามากขึ้นนะคะการควบคุมอาการตาแห้งหลังทำเลสิกก็จะดีขึ้นนะคะ โดยที่เราจะแนะนำคนไข้นะคะให้รักษาแผลเลสิกให้หายหรือแข็งแรงก่อนแล้วก็ค่อยมาทำสปาตานะคะในกลุ่ม PRK ก็อาจจะได้ภายในประมาณช่วง1เดือนแรกนะคะแต่ถ้าในกลุ่มเลสิกนะคะก็จะแนะนำว่าประมาณ 2-3 เดือนขึ้นไปจะดีกว่าค่ะ ในคนไข้ที่ walk in เข้ามาใส่คอนแทคเลนส์อยู่นะคะสามารถเข้ามาทำได้นะคะไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าก่อนทำสปาตาจะมีการให้คนไข้ถอดคอนแทคเลนส์ก่อนนะคะแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการทำสปาส่วนคนไข้ที่ติดขนตาปลอมนะคะจริงๆตรงนี้เราสามารถทำได้นะคะเพราะว่าขนตาปลอมไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการที่จะกดรีดไขมันออกมานะคะแต่ในขั้นตอนนะคะจะมีทั้งการฟอกทำความสะอาดนะคะประคบอุ่นแล้วก็การกดรีดนะคะอาจจะมีบ้างที่ขนตาอาจจะหลุดออกไปบ้างเลยแต่จริงๆในกลุ่มคนที่มีภาวะไขมันอุดตันที่ขอบเปลือกตานะคะก็อาจจะมีความเสี่ยงต่อการเกิดเปลือกตาอักเสบนะคะฉะนั้นถ้าคนไข้ในกลุ่มที่มีไขมันอุดตันที่เปลือกตาคุณหมอก็ไม่ค่อยแนะนำในการติดขนตาปลอมเท่าไหร่นักเพราะว่าอาจจะส่งเสริมทำให้มีการอักเสบของต่อมไขมันได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ